สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ ทำดีเราชม ทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมา ไม่ไว้หน้าใครนะครับ วันนี้ขอคุยกับอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ วีรบุรุษนาแกนะครับ พลตำรวจเอก เสรีพิศุทธ์เตมียเวส สวัสดีครับ ท่านเสรีครับ
สวัสดีครับพี่เสรีนะ
ครับผม อ่า ท่านเสรีครับ เอ่อ จะถามเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องอื้อฉาวเมื่อประมาณ สอง วันที่แล้วนะครับ คุณรองต่อนะครับ หรือพี่สันทนะนะครับ ออกมาแฉว่ารัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไปเอี่ยวกับบ่อนเขมรที่จังหวัดตราด แล้วก็บ่อนสายตะกูด้วย พี่เสรีพิศุทธ์คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจริงไหมฮะ หรือ หรือมีความจริงมากน้อยขนาดไหนที่เกี่ยวพันกับนักการเมืองอะครับ
คือพี่ก็ไม่รู้นะ ข้อเท็จจริงเป็นยังไง นะเพียงแต่ว่าตัวสันทนะเนี่ย
ครับ
มันรู้นะเคยเป็นลูกน้องตำรวจเก่านี่ นะแล้วก็อยู่ในวงการพวกเนี้ย มันจะรู้สายสนคนในเป็นอย่างดี นะเพราะสันทนามือนักการพนันอยู่แล้วนี่ ถูกให้ออกก็เพราะการพนันเนี่ยละ
อุ๊ย
นะเอาจริงๆนะ ที่สน.บางกอกน้อยใกล้ๆบ้านพี่เองนะ ทีนี้ ออกไปเขาก็โอเค ก็ถือว่าทางใครทางมันอาชีพเขาอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พี่คิดว่าเขารู้เรื่องดีนะ นะแล้วเข้าข้อเท็จจริงเนี่ยมานะให้ดำเนินการต่อเนี่ยผมก็คิดว่า น่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็ประกอบกับที่ ฟังข้อมูลข่าวสารจากด้านอื่นๆด้วยนะ เช่นว่าไอ้บ่อนเนี้ยมันตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ไทยตั้งแต่ ก่อสร้างตั้งแต่สมัยรัฐบาลคุณประยุทธ์ ยึดอำนาจมาใหม่ๆเนี่ยเมื่อปีห้าแปด คุณประยุทธ์ยึดห้าเจ็ดใช่ไหมเออแล้วก่อสร้างเนี่ยนะทำถนนไปก่อสร้างบ่อนเบิร์อะไรตั้งแต่ปีห้าแปดสมัยสามป นะ เรื่องอำนาจอะไรต่างๆนะแล้วสามปก็ไม่ใช่เรื่องอำนาจมาเฉพาะพศนี้ที่ไหนนะ เขาเรื่องอำนาจมาตั้งนานแล้วในพื้นที่ภาคหนึ่งอ่ะ อย่าลืมว่าคุณประยุทธ์เป็นแม่ทัพภาคหนึ่งนะ ใช่ไหมฮะ แล้วก็บิ๊กป้อมก็ดีอนุพงศ์ก็ดีก็เป็นผู้มีอำนาจนะมาสมัยนู้น
ครับ
เพราะฉะนั้นในการที่ในศาสนามา โปรดเรื่องนี้ขึ้นมาอะไรต่างๆเนี่ย ถามว่าพี่ให้น้ำหนักไหมให้เชื่อไหมเชื่อนะครับว่ามีการดำเนินการ แสวงหาผลประโยชน์มาตั้งแต่สมัยนู้นแล้วนะครับ นะแล้วก็ต่อเนื่องมาถึง ปัจจุบัน นะถ้ารัฐบาล นะมีความจริงใจแล้วก็มีความกล้าหาญพอที่จะแก้ไขปัญหามันก็ทำได้แต่ว่า หนึ่งคุณอนุทินจะกล้าไหม เพราะคุณอนุทินก็ลูกน้องคุณประยุทธ์น่ะล่ะ ถูกไหมคุณประยุทธ์เป็นนายกนะอนุทินก็เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขมั่งรัฐมนตรีอะไรต่างๆเหล่านี้นะจะกล้าไหม นะแล้วสองเวลาก็มีน้อยใช่ไหมฮะสามคนของตัวเองไปมีผลประโยชน์ด้วยหรือเปล่าอีกเนี่ยนะ นะครับก็ขอให้ ประชาชนสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนช่วยกันติดตามด้วยกันว่า คุณอนุทินเนี่ยจะนำเป็นผู้นำรัฐบาลที่ทำหน้าที่ตามที่ปฏิญาณตนไว้กับพระมหากษัตริย์เมื่อสองสามวันนี้ก่อนหรือไม่นะครับ
สิ่งที่คุณสันทนะออกมาแฉเนี่ยมันเกี่ยวพันกับเอ่อรัฐมนตรีของภูมิใจไทยหมดเลยผมถามคุณสันทนะนะครับว่าอ้าวแล้วไม่มีรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยมั่งเลยเหรอ ไม่มีพรรคอื่นแล้วทำไมมีแต่ภูมิใจไทย แกก็บอกว่าเออพรรคอื่นยังไม่อยากพูดถึงขอพูดเฉพาะภูมิใจไทยอย่างเดียวก็เลยมาถามท่านเสรีพิศุทธ์ว่ากรณีที่นักการเมืองเนี่ยไปเอี่ยวกับบ่อนตามชายแดนต่างๆเนี่ยคาดว่าน่าจะมีแทบทุกพรรคไหมครับ
จะบอกแทบทุกพรรคมันเป็นไปไม่ได้แล้วพรรคเสรีรวมไทยไม่มีแน่อยู่แล้ว
อ๋อเอาครับครับ
เห็นไหม
<laughs> อันนั้นจัว
ไม่นะจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวหรอกแทบทุกพรรคไม่นั่นหรอกมันเฉพาะพรรคใหญ่ๆที่มามีสสในพื้นที่นานอะไรต่างๆเหล่านี้นะ ก็มักจะแสวงหาผลประโยชน์ไปด้วยต่างๆอันนี้แต่ไม่เป็นไรนะมันจะ ร้องมาพรรคเดียวหรือสองพรรคอะไรก็แต่นะ นะก็ทำไปน่ะนะถ้าข้อจริงๆมันปรากฏเดี๋ยวมันก็ปรากฏได้นะครับ นะไม่ใช่ว่าร้องพรรคเดียวแล้วก็จะไปปรากฏพรรคอื่นแล้วไม่ดำเนินการต่อก็คงไม่อย่างนั้นนะนะถ้าจะเอาจริงๆจังมันก็จะพรรคไหนก็แล้วแต่ไปเดี๋ยวจะเกี่ยวพันไปกี่พรรคกี่คนก็ว่าไปตามพยานหลักฐานนะครับแต่ขอให้สันทนะยืนหยัดและหาหลักฐานให้เต็มที่ก็แล้วกันนะนะครับอย่ามาเพียงแต่ว่าให้เป็นข่าวแล้วก็พออะไรอย่างเงี้ยนะนะครับหรือว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขายื่นผลประโยชน์ให้สันทนะก็ถอยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตอนนี้ก็
นะ <laughs> นะครับเอาให้จริงสันทนะ
<laughs>
นะ เราก็รู้น้องพี่เก่าเราก็รู้ว่าคนจริงเราก็ต้องจริงตามด้วยสิวะนะ
ปัญหาหนึ่งที่ทุกคนคาดหวังกับรัฐมนตรีเอ่ออนุทินนะครับก็คือการแก้ปัญหากัมพูชา ท่านเสรีพิศุทธ์มองว่าคุณอนุทินเนี่ยจะสามารถที่จะแก้ไขเรื่องกัมพูชาได้ดีมากน้อยขนาดไหนอะครับ
ผมเชื่อว่า นักการเมืองไม่สามารถแก้ไขปัญหา ชายแดนไทยกัมพูชาได้ เพราะนักการเมืองเนี่ยกว่ามันจะเป็นนักการเมือง
อืม
มันใช้ใช้เงินไปเท่าไหร่เนี่ย ใช่ไหมเมื่อมาเป็นนักการเมืองก็ต้องหาเงิน นะเป็นธรรมดาเลยนะครับไม่ว่าจะพรรคภูมิใจไทย นะหรือพรรคอื่นๆนะพรรคเพื่อไทยก็ชัดเจน เห็นไหมหัวหน้าพรรคอดีตหัวหน้าพรรคเป็นไง ร่ำรวยมหาศาล ขณะที่ประชาชนไม่มีจะกิน ใช่ไหมโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ย ใครเป็นรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยติดคุกเกือบหมดทุกหมดทุกคนเลย นะอุ้งอิงเนี่ยก็ไม่รอดคอยดูเถอะ นะครับ นะเพราะฉะนั้นหนีหนีไปตอนนี้ตั้งแต่ตอนนี้นะไม่งั้นติดคุกแน่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอนุทินยัง ยังไม่เคยเป็นรัฐมนตรีแล้วแต่เป็นระยะสั้นก็ยังไม่น่าเหมือนคุณสมชายเนี่ยเป็นได้สามสี่เดือนแม้แต่ ทำเนียบยังไม่มีที่นั่งเลยคุณสมชายเลยรอดติดคุกไปไง ใช่ไหมฮะเพราะไม่ไม่มีเวลาที่จะทำงานเท่าไหร่คุณอนุทินเนี่ยสามสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยนะครับไม่แน่นะ นะครับยังมีเรื่องอื่นๆอยู่อีกถูกไหมเพราะเรื่องอื่นๆที่ตัวเองค้างไว้ที่ศาลรัฐธรรมนูญยกนะ มันไม่ใช่ประเด็นว่าวินิจฉัยนะความผิดที่เขายื่นไปนะ จริงๆเขาไม่มีสิทธิ์ยื่นแต่เขาไปยื่นเนี้ยศาลก็ยกอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นที่เราเห็นข่าวสองสามวันศาลรัฐธรรมนูญ ยกนะ คดีที่มีการร้องเรียนกล่าวหาคุณอนุทินทุจริตปฏิบัติหน้าที่ผิดจริยธรรมอะไรต่างๆนะยังยังนะครับยังไม่ได้วินิจฉัยในในเนื้อหาเลยนะครับเพียงแต่ผู้ที่ยื่นเนี่ยขาดคุณสมบัตินะครับไปยื่นผิดที่ผิดทางนะครับอย่างนุไปยื่นศาลก็ไม่รับพี่ไปยื่น ศาลก็ไม่รับนอกจากพี่จะเอาไปให้สส ห้าสิบคนไปลงชื่อยื่นอย่างเงี้ยโอเคถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังคุณอนุทินก็ไม่แน่นะครับนะก็ทำไปเถอะนะครับนะคนที่จะผ่านได้เอาย้อนกลับไปอ่ะ คุณประยุทธ์นะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากนักการเมืองใช่ไหม ใช่ไหมโอ้อยู่มาตั้งหลายปีนะครับไม่เห็นมีความผิดอะไรเลยพอย้อนกลับมาเนี่ยสมมติเราไม่ต้องเอาเรื่องไกลเอาเรื่องที่นุถามพี่ตั้งแต่หัวเรื่องมาเนี่ย เรื่องบ่อนที่เขมรเนี่ย นะไปสร้างได้ยังไงในเขตพื้นที่ไทย นะครับไปทำถนนหนทางไฟฟ้าประปาเข้าไปได้ไงตั้งที่มีอยู่ในเขตพื้นที่ไทย นะครับ หรือแม้แต่บ้านหนองจานนะที่เขตอยู่ในเขตพื้นที่ทัพหนึ่งนะ ตั้งแต่สมัยคุณประยุทธ์นะเป็นแม่ทัพแล้วไปปล่อยให้จับตัววีระสมความคิด เข้าไปได้ไงปล่อยให้เขมรยึดพื้นที่บ้านหนองจานเข้าไปได้ไง มันผิดกฎหมายทั้งนั้น นะครับ หรือแม้กระทั่ง ไม่รู้ว่า นายกกี่สมัยแล้วก็ไม่รู้นะ พี่ ตอนนี้พอมีเรื่องกับเขมรพี่ก็ฟังฟังดูโอ้ไอเสียมาราชพระตาบองศรีสุพลประจันคีรีเขตอีกหลายพื้นที่มันเป็นของไทยถูกฝรั่งเศสยึดไปใช่ไหมฮะพอฝรั่งเศสคืนเสือกไม่คืนก็ให้รัฐบาลไทยไปให้รัฐบาลเขมรแล้วรัฐบาลไทยใครเป็นนายกสมัยนั้น ใครเป็นตีต่างประเทศล่ะ ใครมีหน้าที่รับผิดชอบบ้างทำไมมึงปล่อยให้เป็นอย่างนี้ปล่อยปละละเลยจนกระทั่งมาพอสอนี้ถึงจะมีปัญหานี้มาพูดกัน เนี่ยมันผิดทั้งนั้นนะ นะครับมันผิดทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาย้อนหลังไปผิดหมดนะแต่ว่าจะเอาไหมนะครับ นะถ้าไม่ไม่เข้าท่าไม่ทางเดี๋ยวก็จะมีคนเอาใช่ไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างคุณอนุทินเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็ไม่แน่นะ เอาเป็นไปเถอะนะคุณอนุทินเป็นนักการเมืองก็ทำผิดมายังไงอะไรต่างๆเหล่านี้นะเดี๋ยวก็โดน นะ นะยิ่งสมัยนี้นะ นะไอ้ไอ้บอกนิติสงครามนิติสงครามนะพี่ว่าดีนะนะครับจะได้ให้ศาลตัดสินว่าใครคนดีคนเลวใครควรเป็นใครไม่ควรเป็นไม่งั้นคนชั่วเข้ามาหมดดิ นะจะเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหม นะไปลาออกก่อนแล้วไม่ดำเนินคดีต่อพี่ยังไม่ยังไม่เห็นด้วยเลยนะ
แสดงว่านายกอนุทินเนี่ยเคยทำความผิดอะไรต่างๆนานาเอาไว้ ท่านเสรีพิศุทธ์เลยบอกว่าคุณอนุทินเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะติดคุก
เอาอย่างนี้เรื่องเขากระโดงเนี่ย เห็นไหม คุณอนุทินเคยเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยคุณศักดิ์สยามเคยเป็นรัฐมนตรีคมนาคมสุริยะเป็นรัฐมนตรีคมนาคมทำไมศาลพิพากษามาแล้วเนี่ยนะ ทำไมก็ยังปล่อยกันอยู่อย่างนี้ล่ะ นะครับ นะแล้วไม่เห็นทำอะไรกันได้เลย นะพี่เป็นคนนอกนะครับ ไม่เกี่ยวแต่ตอนนี้เรื่องมีปัญหา พี่เริ่มค้นหาคำพิพากษาแล้ว นะครับ นะให้ฝ่ายกฎหมายพี่ช่วยค้นคำพิพากษามาดูมีกี่คำพิพากษานะที่ศาลฎีกาพิพากษาในเรื่องนี้อยู่แล้วนะ นะใครจะผิดไม่ผิดตอนนี้ยังพี่ยังไม่ฟันธงนะแต่เอาง่ายๆ ถ้าที่ดินทั้งหมด ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ เป็นของการรถไฟ นายกรัฐมนตรี นะตั้งแต่ศาลพิพากษามาเนี่ย สมมุติศาลพิพากษาปีหกสิบนายกรัฐมนตรีตั้งแต่หลังศาลพิพากษานะรัฐมนตรีมหาดไทย รัฐมนตรีคมนาคมผู้ว่ารถไฟ อธิบดีกรมที่ดินสมัยนั้นทำอะไร นะทำไมไม่ดำเนินการให้เป็นไปตามคำพิพากษา ยังไม่ต้องพูดถึงในวงในวินใครมาครอบครองนะ
อืม
เห็นไหมนี่มันชัดเจนอยู่แล้ว เดี๋ยวไม่มีใครทำเรื่องนี้เดี๋ยวพี่ก็ทำเอง นะครับ
อ่ะก็ถือว่าผิดข้อหา หนึ่งห้าเจ็ด ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ ทีนี้เมื่อกี้พี่เสรีพิศุทธ์ค้างเอาไว้บอกว่าปัญหากัมพูชาเนี่ยไม่มีทางสำเร็จหรอก เพราะว่านักการเมืองไม่สามารถแก้ปัญหาได้ พี่เสรีพิศุทธ์ขยายความให้หน่อย ให้ฟังหน่อยดิฮะ มันยังไงกันครับ
ก็นักการเมืองมันมีผลประโยชน์ไง รวมทั้ง พูดจริงๆทหารก็มีผลประโยชน์ในด้านชายแดน มันก็เลยคาราคาซัง เห็นไหมเมื่อกี้ตั้งแต่เรื่องต้นตั้งแต่สมัยรัฐบาลประยุทธ์ประยุทธ์เป็นแม่ทัพภาคหนึ่งแล้ว ถูกไหม นะ เนี่ยก็มีผลประโยชน์ไปสร้างบ่อนบ่อนทำอะไรต่างๆเหล่านี้นะนะครับเพราะฉะนั้นจะมานั่งแก้ไขปัญหาเนี่ยนะครับมันก็มีปัญหา อย่างที่เอาตอนเนี้ย เอาขนาดนี้เวลาเนี้ย ไอ้ที่ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคหนึ่งเนี่ยก็มีเสียงซุบซิบดินทาตลอดเวลาแม่ทัพภาคหนึ่งมีผลประโยชน์เพราะฉะนั้นพี่ทำงานชายแดนมาตั้งเด็กพี่มีเพื่อนทหารเยอะแยะไปหมด นะ นะตำรวจเนี่ยทุจริตยังไงพวกชาวบ้านรู้ใช่ไหมเพราะตำรวจอยู่กับชาวบ้าน ตำรวจจราจรนั่นก็ตั้งด่านรีดไถเขาแล้วใช่ไหมตำรวจพื้นที่นะมีคนเข้าเมืองที่ผิดกฎหมายกูก็เอามีบ่อนที่ไหนกูก็เอามีทำผิดคือทุจริตหมดอะถูกไหม นะครับ ทีนี้ทหารน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าคนที่มีผลประโยชน์ ก็จะไม่สามารถ แก้ไขปัญหาได้ แต่ถ้าไม่มีผลประโยชน์ที่น้อง นะอย่างพี่รับราชการนะกูไม่มีอะไรกับใครเลยนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่ถึงจับนู่นปราบนี่อิทธิพลนู่นนี่นั่นได้หมดใช่ไหมไม่มีใครมายุ่งกับพี่ไม่มีใครมากล่าวหาว่าพี่ทุจริตได้เห็นไหมแต่ถ้า
ครับ
เอาอย่างนี้ถ้าทหารมีผลประโยชน์นักการเมืองมีประโยชน์มันจะไปปราบยังไงทำไม่ได้ใช่ไหม
อืม เคลียร์ครับ ถ้านักการเมืองหรือว่าทหารมันมีผลประโยชน์เกี่ยวพันกับเขมรยังไงก็ปราบไม่ได้ คำถามสุดท้าย รัฐบาลอนุทิน คุณอนุทินมีผลประโยชน์กับเขมรไหมครับ และคิดว่าจะปราบได้ไหมครับ
ผมเชื่อว่าปราบไม่ได้นะครับนักการเมืองแก้ไม่ได้หรอกนะครับแต่ตอนนี้ทหารเขากำลัง
นักนัก
ทำเต็มที่นะ แต่ทหารเนี่ยนะไม่ใช่เป็นผู้บริหารประเทศ นะอำนาจ เต็ม ปฏิบัติเท่านั้นเองแต่อำนาจเชิงนโยบายระหว่างประเทศมันไม่มีนะต่างชาติก็ไม่ยอมรับจะมามันต้องรัฐบาล นี่ถ้ารัฐบาล มาจากการเลือกตั้งผมก็ไม่เห็นใครนะ ผมไม่เห็นใครอ่ะ นะเลือกตั้งใหม่ให้พรรคไหนมาผมก็ไม่เห็น นะครับจริงๆ นะเพราะรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งมันเป็นอย่างเงี้ยมาจากผลประโยชน์ นะครับ
แล้วทำไงดีอะครับ
นะครับ ก็ทำไงดีก็ เดี๋ยวให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ เอาให้หมดไปเลยปัดให้หมดเลยที่ทำผิดรัฐธรรมนูญเนี่ยมาตราร้อย ร้อยสี่สิบสี่เนี่ยนะครับ แล้วจะไงยังไง นะครับ
อืม
จะให้ปลัดกระทรวงรักษาการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆและจัดการเลือกตั้งใหม่ อย่างนี้มันก็ยังยังดีขึ้นมาหน่อยนะเพราะอะไรเพราะนักการเมืองเร็วๆแม่งพ้นเกือบหมด ใช่ไหมมันก็จะมีนักการเมืองใหม่ๆนะเขี้ยวยังไม่ลากดิน นะครับมา มันก็ยังเบาลงใช่ไหม จะทำอะไรก็ไม่ค่อยกล้า คิดไม่ค่อยกล้าทำเท่าไหร่หรอกไม่เหมือนไอ้พวกเขี้ยวลากดิน ยังไงกูก็ไม่สนใช่ไหมติดคุกแล้วยังจะเดินหน้าต่ออีกเลย พรรคเป็นพรรค เป็นโมฆะบุรุษแล้ว ถูกไหม เป็นโมฆะสตรีแล้วยังไปยกย่องกันเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยมึงวีรบุรุษตรงไหนวะ ทักษิณ <laughs> นะรุ่นน้องพี่นะฮะเห็นมันมาตั้งแต่นักเรียน
ครับ
ถูกไหม นะครับ
ครับ ครับ อ่า ว วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันคราวหน้านะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็ท่านเสรีพิศุทธ์ก็บอกว่ารัฐบาลอนุทินเนี่ย จัดการไม่ได้นะครับ ไม่มีรัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง พรรคไหนที่จะจัดการได้ เพราะว่าแต่ละคนเขี้ยวลากดินนะครับ ถ้าเป็นอย่างที่ท่านเสรีพิศุทธ์พูดนะครับ เราก็คงจะหวัง มหนึ่งสี่สี่ กวาดล้างทั้งหมดเลยนะครับ นักการเมืองพันธุ์เก่าทุกคนออกไปหมดแล้วก็เอาคนใหม่ๆเข้ามา มาเป็นรัฐบาลมันก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่า แต่ละคนที่มาเป็นรัฐมนตรีก็พูดง่ายๆคือประชาชนค่อนข้างจะส่ายหัวนะครับ เพราะว่าผลงานที่ทำมาแต่ละคนไม่มีอะไรที่ประทับใจนะครับ ทุกคนถึงฝากความหวังไปที่คุณศุภจี คุณเอกนิตินะครับ มากกว่า เออ แต่ว่าให้กำลังใจท่านนายกอนุทินนะครับ บางทีท่านอาจจะแก้ปัญหากัมพูชาได้ วันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือ ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้าเก้า